โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี้อยู่กับผมเชดเดอร์และครับผมซีกายครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงความรู้สึกของอนิเมะในช่วง3ตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโอเคโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% ในการรีวิวอีก 50% คือความรู้สึกหลังจากที่รับชมนะครับผมโอเคกับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์2021เรื่องที่4นะครับผมก็เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมโอเคตามนั้น อันนี้ก็ต้องพูดไว้ก่อนนะว่าในซีซั่นเนี้ยอาจจะพูดถึงการพูดถึง3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะมีหลายเรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้น ผมก็จะพยายามลงคลิปให้เร็วที่สุดนะเพราะช่วงนี้ก็ตัดการรีวิวออกไปก่อนแล้วก็ไลฟ์อาจจะบางเรื่องอาจจะไม่มีไลฟ์บางอย่างอะไรนะครับผมว่าตามนั้นแหละคือพยายามที่จะทำให้3ตอนแรกจบไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีแผนรีวิวอนิเมะอีกหลายเรื่องเลยนะครับผมตามนั้นแหละอ่ะมา เรื่องที่4ที่เราจะพูดถึงในช่วง3ตอนแรกในซีซั่นซัมเมอร์2021นะผมเรื่องที่4จะเป็นแนวฮาเร็ม comedy romantic school จากผู้แต่งเดียวกันกับยายโง่นะครับผมก็น่าจะรู้แล้วเป็นเรื่องอะไรนะครับผมก็เป็นแนวที่ใครหลายๆคนรอคอยกันในซีซั่นนะคนไทยหลายคนรอคอยเรื่องนี้มากนะผมก็พูดถึงแนวฮาเร็ม comedy โรแมนติกจากผู้แต่งยายโง่เนี่ยเราจะรู้กันแล้วนะครับผมว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผมโอเคเรื่องนั้นที่มีชื่อหน้า Kanojo mo Kanojo หรือชื่อไทยจากคนไหนก็แฟนสาวครับผมก็จะเป็นแนวฮาเร็ม comedy โรแมนติกนะผมก็ตามนั้นนะโอเคก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะครับผมจะมีการพูดด้วยกันทั้งหมด2ช่วงนะครับผมโอเคอย่างแรกคืออนิเมะเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์ซับไทยครับผมตบครับ ตบมันจะเบาไปหน่อยเพราะว่ามันดึกแล้วนะผมอัดเสียงผมดึกแล้วนะผมขอไปก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ที่แต่ว่าที่หนึ่งอันนี้ผมควบซับอังกฤษและซับไทยนะผมที่แรกนะครับผมก็คือมิวไทยแลนด์ครับผมหรือมิวเอเชียก็ได้แล้วแต่คนแต่ว่าผมจะเอามิวไทยแลนด์นะครับผมตอนนั้นที่ที่2คือ iQE ครับผม iQE ซีซั่นนี้รู้สึกว่า iQE ก็เอาเข้าเยอะกันนะซีซั่นเนี้ยนะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม Bilibili Thailand ครับผมซีซั่นนี้ Bilibili Thailand ก็โหดเหมือนเดิมนะครับผมตอนนั้นอ่ะถ้าใครสะดวกแอปไหนนะผมก็สามารถดูได้ทั้ง YouTube แล้วก็แอปทั้ง2แอปอย่างเช่น iQE และ Bilibili Thailand ครับผมดูแบบถูกลิขสิทธิ์มีซับไทยคุณอยากจะเสียเงินก็ได้แล้วแต่คุณนะผมเสียเงินซื้อพรีเมียมอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณครับผมไม่ว่าอะไรกันนะก็ขอบคุณมากจริงๆสำหรับทั้งมิวไทยแลนด์มิวคอมพานีนะครับผมแล้วก็ตัวของ iQE แล้วก็ตัวของ Bilibili Thailand ครับผมอาริกาโตะกับเซมัสึแล้วก็อย่าไปดูถึงเลยนะขอร้องนะครับผมมีแบบถูกลิขสิทธิ์ที่สามารถเข้าถึงง่ายมากก็อย่าลืมอุดหนุนของแท้กันด้วยนะครับผมโอเคตอนนั้นครับผมอย่างที่2ครับผมรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะจะเป็นรายการการพูดถึงวิเคราะห์อนิเมะนะผมในช่วง3ตอนแรกว่าอนิเมะเรื่องเนี้ยมีดีหรือมีแย่มีจุดที่ พูดถึงตรงไหนกันนะผมโดยใช้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีคำพูดอะไรแรงก็กราบขอไปด้วยแล้วก็อาจจะมีการ spoil เนื้อหาอย่างแน่นอนนะฉะนั้นใครยังไม่ดูก็น่าเปลี่ยนไปก่อนแล้วก็รายการนี้จะเป็นรายการเกี่ยวกับการพูดถึงความรู้สึกในคนที่ดูมาแล้วก็พูดถึงความรู้สึกด้วยกันนะครับผมตอนนั้นแหละมาฟังความรู้สึกของผมนะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็พูดอย่างหนึ่งคือรายการผมไม่ใช่รายการ spoil อนิเมะนะครับผมโอเคตามนั้นมาเรื่องของความคาดหวังอะคือเรื่องเนี้ย ผมสารภาพตรงๆง่ายๆนะว่า เรื่องเนี้ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรมันมากคืออันนี้ตรงๆเลยเพราะว่าผมรู้มาจากอันนี้ผมรู้ว่า Kanojo no Kanojo อะผู้แต่งเดียวกับยายโง่ผมเลยรู้สึกแบบ ผมจะไม่คาดหวังอะไรนะเรื่องนี้ได้เพราะว่าถ้าเราพูดถึงแนวแบบฮาเลม comedy โรแมนติกอะ ไอเรื่องที่เป็นแนวฮาเลมโรแมนติกอะ ส่วนคือเอาตรงเลยนะแนวฮาเลมโรแมนติกอะมันมีแค่ไม่กี่เรื่องที่ดีอะเอาตรงถ้าผมในความคิดผมคือแนวฮาเลมโรแมนติกอะใน มันจะมีแค่ไม่กี่เรื่องที่ผมชอบจริงในความคิดผมนะถ้าฉะนั้นในเรื่องของ Kanojo mo Kanojo อะผมมองว่าเป็นเรื่องที่ถ้าผมดูจากผู้แต่งแล้วเขาน่าจะไม่ทำแนวจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับผมในความคิดผมเขาจะเป็นแนว service comedy ตบมุกเล่ล่าอะไรก็ตามภาษาที่ผู้แต่งเขาแหละผมเลยรู้สึกแบบว่าผมเลยไม่ได้คาดหวังอะไรกับเรื่องนี้มากเพราะผมจะรู้แล้วมันจะเป็นออกมาเป็นยังไงนะครับผมตามนั้นแหละโอเคก็ตามนั้นแหละผมรู้แล้วว่าออกมาเป็นไงผมเลยแบบ เรื่องของความคาดหวังในความในใจผมว่า ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ <laughs> คือไม่ได้คาดหวังอ่ะคือรู้อยู่แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะผมก็ตามนั้นแหละโอเคก็มาพูดถึงตัวของผู้กำกับแล้วก็ตัวของคนเขียนบทสักนิดหนึ่งนะผมว่าอันนี้เรื่องของความคาดหวังนะเรื่องของความคาดหวังนะผมแล้วก็มีตัวโซโดนิดหน่อยนะผมผู้กำกับก็คือตัวของคุวาบาระซาโตชินะผมก็กำกับ เดกาชิคาชิก็ไอเม comedy โรงเรียนขนมไอเม comedy ร้านขนมนะผมภาค2นะแล้วก็เจ้าสาวผมไปแฝดห้านะผมไอโกโดโบโนฮานาเมะนะผมภาคแรกนะอาจติทูชิมามุระแล้วก็ล่าสุดนะผมจอมมารต่างโลกกับไอสาวอัญเชิญภาค2ครับผมส่วนคนเขียนบทก็คืออันนี้คนเขียนบทโหดนะผมโคจิเคอิจิโร่นะผมซึ่งคนเขียนบทฮีรามัสริ2018ครับผมฮีรามัสริราเมะที่ดีมากเมจิคาโดมัสุกุครับผมโกโตบุนโนฮานาโยเมะครับผมเจ้าสาวผมแฝดห้าภาคแรกนะครับผมกล่าวและชีวิตวัยรุ่นผมไม่สดใสสนิทครับผมภาค3ครับผมแล้วก็โตของอาเดจิทูชิมามุระแล้วก็ล่าสุดครับผมพีทบอยเลเวอร์ไซแล้วก็ทำเรื่องนี้ด้วยนะครับผมตอนนั้นเขียนบท2เรื่องนะซีซั่นนี้นะครับผมแล้วก็ตัวของสตูดิโอก็คือเทศกาลโปรดักชั่นซึ่งถามว่าเทศกาลโปรดักชั่นเคยทำงานอะไรก็ลองไป search หาดูได้แต่ว่าถ้าเป็นผลงานที่เรารู้จักกันก็จะเป็นตัวของอาราจิทูชิมามุระแล้วก็ตัวของแฝดห้าภาคแรกนะผมซึ่งภาค2ทำอีกค่ายหนึ่งนะโอเคก็ตามนั้นผมถ้าเราพูดว่าที่ผมพูดมา3คนเนี่ยเราจะไว้ใจใครได้มากที่สุดก็ต้องพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องราวของคนเขียนบทเพราะว่าคนเขียนบทโหดอันนี้ก็ตรงเขียนบทฮิรามัสริเขียนบท เมจิคาโดะมัสกุเขียนบทไอ ยาลี3เขียนบทอะไรจีเนี่ย มันคาดหวังอยู่แล้วสำหรับแนวเนี้ยแต่แบบว่าเป็นแนวอย่างเช่นแบบซีซั่นนี้ก็จะเป็นพิทบอลเลเวลไซใช่ไหมก็เป็นอีกแนวนึง Kanojo no Kanojo ก็จะเป็นอีกแนวนึงฉะนั้นเรื่องของความคาดหวังล่ะถ้าเราถามว่าความคาดหวังของผมที่ไม่คาดหวังอะไรอ่ะเราถามว่าเราอยากจะดูผลงานของใครมากที่สุดแล้วก็ต้องพูดว่าดูของผลงานของคนเขียนบทเราจะพูดกันประมาณนี้นะผมว่า ถ้าผมสนใจจริงเนี่ยผมจะสนใจคนเขียนบทนะผมตามนั้นแหละโอเค อ่ะ ความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะว่าแฟนคลับในไทยเยอะมากนะ Kanojo mo Kanojo นะคือแฟนคลับที่เขาอะชอบนิยายชอบแบบ ความเป็นฮาเร็มเรื่องนี้ดีกว่าว่าโอ้งานสวยมัน art อะไรงานสวยงานสดใสนุ่งตลกเล่ล่าคือพูดแต่เดียวกันว่าไอ้ยายโง่มันก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะผมตามนั้นแหละแล้วก็ทางด้วยสตูดิโอเทศกาลโปรดักชั่นอันนี้ผมชื่นชมอย่างหนึ่งนะว่าเทศกาลโปรดักชั่นเนี่ย ทำงานเรื่องนี้ดีกว่าแฝดห้า <laughs> คืออันนี้ก็ต้องพูดตรงว่าเทศกาลโปรดักชั่นมันได้บทเรียนจากแฝดห้าแล้วเพราะว่าแฝดห้าภาคแรกมัน <laughs> ก็น่าจะรู้กันอะแฝดห้าภาคแรกคือแบบโอ้ my god เดี๋ยวผมเผาเลยอะพอหลังจากที่เราเห็นเนี่ยในตัวของ Kanojo mo Kanojo ใน3ตอนแรกเนี่ยงานดีเลยนะงานโอเคเว้ยคือโอเคเรื่องสิ่งที่ผมพูดก็คืองานโอเคในด้านของ character design ถ้าเราพูดกันในเชิงแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากคือแบบว่า character นางเอกมันไอพวกแบบผู้หญิงทั้งหลายมันน่าแบบ อย่างนี้ดีอะ <laughs> เข้าใจว่ามันน่าแบบ ถ้าพูดแบบ เชิงลึกนิดหน่อยคือรูดซิปนิดนึงอะมันน่ารูดซิปอยู่คือแบบว่าการดีไซน์ character คือเรื่องราวของแบบว่าการเล่นสีเรื่องเรืองร่างการเล่นออกไปแสงสีอะไรต่างๆคือแบบว่าในการพัฒนาเรื่องของงานภาพในเรื่องของความเป็นฮาเลมความเป็น service อะไรเงี้ยมันพัฒนาขึ้นจากไอแฟลตห้าภาคแรกถ้าเราพูดกันนะในทางของสตูดิโออะนะครับผมตอนนั้นแหละ ส่วนถ้าถามว่าแฟนคลับเรื่องนี้เยอะแล้วผมมาถามว่าผมจะชอบเรื่องนี้ไหมคือผมอันนี้ผมสารภาพตรงว่ามังงะไม่รู้ว่าตอนนี้เดินทางไปทางไหนแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นคนตามมังงะผมจะดูจากสภาพของตัวอนิเมะถ้าคุณจะมาว่าผมว่าเอ้ยมังงะมันดีกว่าแล้วก็ไปดูอ่านมังงะคืออันนี้ผมต้องพูดกันก่อนเลยว่า มังงะกับอนิเมะเราแยกให้แยกกันก่อนนะว่าอนิเมะไออนิเมะก็ส่วนอนิเมะเราต้องวิจารณ์ตามอนิเมะผมไม่ได้วิจารณ์มังงะ มังงะเป็นไงผมไม่รู้มังงะอาจจะดีมากแต่อนิเมะเป็นอย่างนี้เราก็ต้องรีวิวตามนั้นนะครับผมตามนั้นแหละ คือผมจะพูดว่า Kanojo mo Kanojo เป็นเมะธรรมดาอันนี้ตรงๆอ่ะถ้าเราพูดในเชิงแบบว่าเป็นสายรีวิวของผมอ่ะคือผมจะพูดเลยว่า Kanojo mo Kanojo เป็นเมะที่ธรรมดาธรรมดาในความคิดของผมก็คือแบบว่ามันจะเป็นเมะแนวฮาเลมที่ผมรู้สึกแบบว่า มันค่อนข้างที่จะเหมือนในยุคช่วงปี High School DxD ออกอะพวกแบบไอ อะไรวะอสูรรับใช้ชนะพวกแบบเด็ดอะไรพวกแบบ IS อินเวสตาโตอะไรแบบเนี้ยคือถ้าสมมติ Kanojo mo Kanojo ไปอยู่ในยุคนั้นอะมันจะโอเคมากแต่อันนี้ผมพูดแล้วนะว่า นิยายมันไอตัวของมังงะมันเนี่ยมันเพิ่งมาปีที่แล้วใช่ไหมก็มังงะตอนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับผมคือมังงะมันเพิ่งมาแล้วตัวของอนิเมะมันออกมาแล้วอะคือแบบมันเร็วมากนะผมนะคือตามนั้นแหละ คือมันถ้ามันคือมันเป็นเมฮาเร็ม comedy ที่มันอยู่คนอยู่ในยุคนั้นอะแต่ในความคิดของผมคือ Kanojo mo Kanojo ถ้าเราดูแบบไม่คิดอะไรเยอะอย่างเช่นผมเนี่ย มันจะดูเรื่องราวของความเป็นฮาเร็ม romantic comedy ก็ได้ดูแบบเอาสนุกดูมันเพลินดูแบบความกาวดูแบบ ดูแบบพวกตัวละครมันเล่นตบมุกเล่ล่ามันดุแผดปากทุบใส่ นานนานนานนี่คนแรกอะไรแบบนี้คือเราจะดูประมาณนั้นก็ได้ในความคิดผมอะแล้วผมว่าเราดูแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือแบบว่าคือเอาง่ายคือเมเรื่องเนี้ย Kanojo no Kanojo มันดูเพื่อสนองความนี้แหละและดูเพื่อแบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะกูดูผ่อนคลาย อ๋อตลกดีอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นผมอะ คือไม่ว่าอะไรกันนะคือผมอะรู้สึกแบบว่าถ้าเมะฮาเร็มโรแมนติกอะ ที่ผมรู้สึกโอเคมากที่สุดอะขอโทษนะที่ผมต้องเทียบแฝดห้า คนดูแฝดห้าล่าภาคสองเลย <laughs> ก็น่าจะรู้กันแฝดห้าภาคแรกมันโอเคอยู่แหละมันยังดีอยู่แต่ว่ามันติเรื่องงานเผาอะคือ Kanojo mo Kanojo อะมันจะคล้ายๆกรณีอย่างไอแฝดห้าภาคแรก ใช่อันนี้คือผู้กำกับและคนเขียนบทอะมันเขียนบทเดียวกันเลยแฝดห้าภาคแรกอะปัญหาอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า มัน คือจะพูดไงดีคือแบบว่ามันธรรมดาแล้วมันน่าเบื่อ <laughs> คือมันน่าเบื่อคือแบบว่ามันไม่มีอะไรมากไอ้ค่อยควรมันไม่มีอะไรมากนอกจากว่าเรามาดูเรื่องราวของพระเอกเรามาแบบครบซ้อนอะไรเนี่ยอย่างเช่นแบบ ตามเรื่องย่อนะครับผมตัวเอกของเรื่องนะผมนาโอยะนะครับผมนักเรียนชั้นมัธยมปีหนึ่งครับผมได้สารภาพรักกับเซกิที่เขาชอบมาโดยตลอดนะครับผมและได้เป็นแฟนกันในที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่าอยู่ณจุดสุดยอดของการมีความสุขนะครับผมทว่างานอีสาครับผมสาวงามอีกคนได้เข้ามาคุยกับนาโอยะที่อยู่ดีๆก็เธอก็มาสารภาพกับนาโอยะและบอกว่าอย่ามาคบกับตัวเองนาโอยะที่หวั่นไหวเพราะความเป็นคนดีเกินไปของนาโยสะนะครับผมจึงได้เกิดตัดสินใจอย่างหนึ่งก็คือคบซ้อนนะครับผมตามนั้น คบซ้อนแล้วอันนี้ก็พูดกันว่าไอ้เรื่องราวที่เราอยากจะรู้ก็คือเรื่องราวคบซ้อนเรื่องราวที่ผมเอาตรงอ่ะไอ้อันนี้นางพระเอกเรื่องเนี้ยเป็นพระเอกที่ใครหลายๆคนชอบเว้ยเพราะว่าพระเอกที่มันเป็นพระเอกที่ต้องแม่งตรงชิบหายเลยพระเอกที่แบบว่ากูต้องการคบซ้อนเว้ยกูจัด 3P 3P กูต้อง 3P 3P ก็คืออะไรก็ลองไป search เอาใน เว็บผู้ใหญ่นะผมตอนนั้น 3P ฉันต้อง 3P อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวสักพักนึงก็ประมาณ 4P เอ้ยประมาณ 5P คือ ก็น่าจะรู้กันนะครับผมโอเคก็มันจะเป็นแบบฉันต้องการ 3P ฉันจะแบบต้องการอยู่เรื่องราวครบซ้อนคือมันเป็นเรื่องราวความฮาเร็มที่มันเป็นเรื่องราวความฮาเร็มที่สนุกสนานถ้าเป็นคนที่ไม่คิดอะไรอย่างนะสนุกสนานมาดูแบบตัวละครตบมุกแบบ หนา ฉันจะยอมได้ไง เอ้ยอะไรเป็นเมตะโกนคล้ายๆแบบยายโง่อะคล้ายๆยายโง่ประมาณนั้นนะครับผมคล้ายๆยายโง่คือแบบว่าถ้าดูเอาแบบไม่ดูแบบไม่ซีเรียสดูเอาฮาก็ดูได้ดูเพลินๆอะแต่ปัญหาอีกหนึ่งก็คือแบบว่าในความคิดของผมนะ มันน่าเบื่อ น่าเบื่อ2ธรรมดา2 1นะน่าเบื่อ1 2ธรรมดา3ซ้ำซาก4จำเจ5ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันมีแค่นั้นจริงๆแต่ว่าพอมาพูดอย่างเงี้ยเราก็มองว่า3ตอนแรกเนี่ย ถ้าเราพูดกันในเชิงนักรีวิวจริงอ่ะ3ตอนแรกเนี่ยมันยังมีอะไรที่มันน่าสนใจอีกเยอะประมาณอีก9ตอนที่เหลือแล้วน่าจะรู้กันเป็นไงนะแต่ไอพอมาช่วง3ตอนแรกอ่ะมันเป็นช่วงตัดสินของฝรั่งเลยว่าเฮ้ย3ตอนแรกเนี่ยเราควร drop ไหมซึ่งถ้าเราพูดกันในเชิงกันตรงๆเลยนะว่า ไอ้เรื่อง drop แล้วแต่คุณอะว่าคุณจะ drop ไหมหรือไม่ drop แต่สำหรับผมก็ยังไงผมก็ไม่ drop เรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าเอาตรงเลยนะเรื่อง Kanojo mo Kanojo ถ้าดูเอาแบบเพลินๆอะเราก็ดูได้เอาตรงแต่ว่าถ้าดูแบบพวกแบบจริงๆจังๆอย่างผมเนี่ยคือแบบ ธรรมดา โอ้ยเร็วๆเลยเฮ้ยมันจบไปเถอะอะไรประมาณเนี้ยคือเอาตรงอะไอ้เรื่องอันนี้พูดตรงว่าเรื่องการตบมุกมันอะ มันมีบางมุกที่ผมชอบมันมีหลายคนชอบเรื่องการตบมุกที่แบบว่าตะโกนแหกปากเรียกล่าอะไรก็ตามคือแบบมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่พอดีอะผมพูดตรงๆนะไอ้มุกแบบแหกปากเนี่ยมันเป็นมุกที่เอาตรงนะถ้าใช้ แบบใช้แล้วทำให้ดีอ่ะมันก็ออกมาดีได้แต่เรื่องเนี้ยมันใช้แล้วมันดูแบบ ผมจะพูดว่ามันน่ารำคาญอ่ะคือมันน่ารำคาญมากอ่ะในเรื่องของการบทพูดบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยบางอย่างพูดธรรมดาก็ได้เล่นตบมุกธรรมดาได้ไม่ต้องแบบแหกปากคือแบบว่านาโอยะ ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องเด้อโดยเฉพาะซากิอ่ะเป็นเหี้ยอะไร คือไอ้มุกตลกตอนแรกที่มันแบบไอ้เล่าเรื่องราวการคบซ้อนอะไรที่เราเห็นกันนะคือแบบว่าโต๊ะของไอ้นาโอยะมันแบบตอนแรกก็ไปเล่นเซกิตบมุกธรรมดาคือตอนแรกผมก็เบื่อแล้วอะนั้นนายะก็ไปเจอแบบนายสาถึงนายสาอันนี้พูดตรงนะถ้าผมจะเลือกอวยใครอะผมเลือกนายสาครับ เพราะดูจากนิสัยของนางคือแบบนางแม่งทุ่มมากแล้วเลยรู้สึกว่าเฮียนางแม่งทุ่มเทดีว่ะผมรู้สึกว่า เอาตรงเลยนะถ้ามีนายสาแบบถ้ามีคนอย่างนายสามาแบบมาขอเป็นแฟนผมผมก็เอาอะ คืออย่างนี้เลยว่าคือนางทุ่มเทมากถึงแม้เรื่องราวที่แบบว่ามันมีปมประเด็นของตัวเองอย่างเช่นนายสาแบบว่าเป็นคนที่เรียนไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเราก็ คือเข้าใจได้ผมพยายามช่วยว่าผมเก่งอยู่แล้วก็ได้อยู่อะแต่แบบ โอ้โหเราเห็นความทุ่มเทของนายสาตอนแรกคือแบบ เฮีย นางแม่งทุ่มสุดตัวจริงว่ะแต่เราก็เห็นปมประเด็นในช่วงไอดีที่แบบว่าตัวก่อนที่นาริสาจะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นไงมาก่อนเราก็เห็นอย่างก่อนนาริสาใช่ไหมนะครับผมแต่เราค่อยพูดกัน ในช่วงของไอซีนครบซ้อนอะไรเงี้ยไอซีนที่แบบว่ามาบอกไซกิอะ ไอซีนนั้นนะผมมองว่าเป็นการมุกตลกที่โอเคเว้ยเพราะว่าเรื่องราวของนักพากย์อะนักพากย์อันนี้ผมพูดก่อนแล้วล่วงหน้าเลยคือนักพากย์ซากิคือตัวของซากุระไอเนะอะ พากย์ดีมากโดยเฉพาะซีนที่มันแบบต้องไปเล่นเสียงตะโกนอะที่แบบไม่พอใจอะ คิดว่าฉัน พอใจเหรอคือแบบประมาณเนี้ย งานกา <laughs> นะผมคิดว่าฉันจะพอใจเราโคโหโป๊ะทีหนึ่งแล้วฉันก็พอใจแล้วก็ตัวของนายยังนายสาก็พยายามเกลี้ยกล่อมในตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากก็มานั่งมันมีพูดคุยมี service อะไรนิดหน่อยที่เราได้เห็นกันนะมีพูดคุยมี service ที่เอาตรงนะ ไอ service scene เนี่ย ใครหลายคนน่าจะแบบขอแบบเล่นมือเดียวอยู่อะการแบบขยับเมาส์มือเดียวอยู่แบบว่าเรื่องเนี้ยเล่นเกมอยู่ใช่ไหมแล้วแบบว่านั่งดูแบบ Kanojo แล้ว Kanojo ใช่ไหมแล้วแบบว่านั่งเล่นเกมคลิกเมาส์อยู่อีกข้างนึงก็ ประมาณนี้อยู่มั้งคือแบบไอซีนั้นเป็นซีนที่แบบว่าทำให้คนแบบ มันพัฒนาขึ้นอะเทศกาลเวอร์ชันเรื่องงานภาพพัฒนาขึ้นมันทำให้แบบรูปร่างดูทรงอะไรต่างมันดูแบบ มันดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นนะตอนแรกมันไม่มีอะไรมากนอกจากว่าพระเอกมาครบซ้อนแล้วก็ขอ 3P นะผม 3P คืออะไรเหรอ 2G 1 1B รู้กันนะ 2G 1B นะครับผม 2G 1B ก็ get กันนะ get กันนะทุกคนสายผู้ใหญ่ get แล้วนะโอเคตอนนั้นแล้วผมพอมาตอนที่2อ่ะตอนที่2อ่ะเป็นตอนที่ก็ยังธรรมดาเพราะว่ามันเป็นตอนที่ ตัวของนายะมาปรับความเข้าใจกันเรื่องของแบบการนอนเรื่องของค้นประวัติเรื่องของอะไรก็ตามที่เราได้เห็นในตอนที่2เรื่องค้นประวัติมันก็มี scene service อะไรบ้างเรื่องราวของ scene service ไอ้นักพากย์ scene service อะไรต่างๆนี้มาเกี่ยวข้องกับค้นหาประวัติแล้วก็เรื่องราวของ ไอ้ช่วงเรื่องราวของแบบว่าตัวของฝึกไอ้ตัวของนายสาที่เราแบบมีปมประเด็นที่เราเห็นตัวของนายสาว่าที่จริงเธอเก่งอ่ะเรื่องการทำอาหารเก่งอะไรงานบ้านเก่งหมดเลยแต่ตัวนายสามีแบบว่ามีความแบบว่าไม่เก่งด้านเดียวคือการเรียนเพราะว่าเอาตรงมันมีปมประเด็นที่ว่าตัวของนายสามันแบบหมกมุ่นเรื่องของแบบนายยะคือแบบว่าอยากจะทำฝึกฝนตัวเองนะมันนายยะรักให้ได้แต่ว่าตัวของนายสาแบบว่าไม่ได้มาโรงเรียนเลยอะคือแบบว่าไม่แค่ไม่ได้มาโรงเรียนจนแบบว่าถ้าเราเห็นซีที่ตัวของนายสาแบบว่าถูกแบบว่าคนในห้องพูดกันว่าเอ้ยใครวะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือนายสามันไม่เคยมาโรงเรียนเลยไงมันรู้สึกว่าถ้ามาประเด็นนี้คือแบบไม่มาตั้งแต่วันแรกเลยไหมอันนี้บอกว่าจำไม่ผิดนะก็มาแล้วผมก็เป็นซีที่ไม่มีอะไรมากก็มาบอกว่าเรื่องราวความสัมพันธ์อะไรเฉยๆซึ่งเอาตรงมันก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนั้นคือมุกตลกก็ธรรมดาปกตินะผม ตอนที่3อ่ะ ผมมองว่าตอนที่3เป็นตอนที่ผมโอเคกับมันมากขึ้นนะที่จริงอ่ะไอเรื่องเนี้ยคะแนนจะน้อยกว่านี้ด้วยแต่ว่าพอมาตอนที่3ปุ๊บอะตอนที่3เป็นตอนที่ผมรู้สึกแบบมันโอเคดีมันโอเคดีใช้ได้แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีอะไรมากคือมันจะเป็นตอนที่ตัวของ นาโอยะซากิและตัวของนายสามันไอเนี้ย มันกินข้าวด้วยกันอะกินข้าวด้วยกันประมาณนี้กินข้าวด้วยกันคือหาที่กินข้าวแล้วปรากฏว่า <laughs> นายสา นางแบบ นางคนบ้าอะไรไม่กินไปกินข้าวนอกห้ามนอกจากว่านางยสาจะไปเรียนรด.อะ <laughs> ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ คือนายสาคิดอะไรอยู่คือแบบว่ามันมีประตูมันเข้าใจเว้ยแต่ว่ามันห้องน้ำอะนอกจากว่ามึงจะโดนทำโทษตอนเรียนทหารรด.แค่นั้นแหละคือแบบ <laughs> นายสาคือคุณน่ารักก็จริงแหละแต่แบบนายสาเธอแบ๊วไปเธอซื่อไปอ่ะนายสา <laughs> โถ่เอ้ยนะผมตอนนั้นก็เป็นการซีนเรื่องราวกินข้าวอะไรเฉยก็เป็นการจบไปแต่ว่าพอมาอีกตอนหนึ่งจะเป็นตอนที่ตอนนี้ตัวของซากิงอนใช่ไหมแล้วตัวซากิงอนคือแบบว่างอนแบบ แล้วผมชอบซีนนี้อย่างหนึ่งก็คือแบบว่าไอ้ซากิมันนอนเนี่ยแต่ว่างอนแล้วหนีออกจากบ้านไว้แต่ว่าบ้านมันอยู่ข้างๆแล้วผู้ถามจริงเดี๋ยวพวกมึงอ่ะบ้านอยู่ข้างๆกันจริงจังก็ไปหน่อยว่าเฮ้ย นายสาก็บอกว่ามีอะไรเหรอคะนายโอยะแล้วก็พูดว่า ซากิหนีออกจากบ้านเอ๊ะหนีออกจากบ้านอยู่ปรากฏว่าบ้านอยู่ข้างๆกัน สุดยอด <laughs> เหี้ย อะไรของมึงเนี่ยอะไรของพวกมึงวะก็สมแล้วแบบเป็นคนแบบว่าคนแบบอนิเมะเรื่องเดียวกันกับผู้แต่งไอ้ยายโง่อะไม่แปลกใจเท่าไหร่นะผมตอนนั้นไม่แปลกใจเลยคือแบบว่ายังมีเรื่องราวของซีนงอนที่บอกว่าฉันแบบไอ้พระเอกมันก็พยายามเกลี้ยกล่อมแบบว่าส่งจดหมายแบบจดหมายบอกสารภาพรักขอโทษแบบเต็มปึกกระดาษแล้วมีแบบเติมเกมไม่100,000แต่ว่าไอ้กาชามันมีแต่ตัวละครที่มันแบบต่ำกว่า4ดาวอะไรเงี้ยคือแบบ แล้วก็มีเรื่องแบบว่าซื้อหนังสือให้ซื้อโอ้โหเพียบแล้วหลังจากนั้นก็มึงเลิกหายงอนไปแล้วแต่สุดท้ายก็โต๊ะของนายศาก็พูดคุยกับตัวยายาซึ่งมันมีซีนประเด็นที่สำคัญเรื่องเล่าของแบบว่าความสัมพันธ์เรื่องราวครบซ้อนอะไรต่างที่แบบว่าอะไรต่างแต่สุดท้ายก็เป็นการหลอกล่อไอ้ตัวซากิมันหายงอนทันทีคือตัวของ นายศาไม่นายศาไม่ก็นางยานายศาไปดึงมือยาแล้วก็ เอาไป น่ารักดีใช้ได้นะผมแล้วก็ ซีนี้แอบขำนิดนึงนะคือแบบไอ้เหี้ยซากิแม่งโดดเหมือนแบบเมียเหมือนแบบว่า จะจับพิรุธผัว <laughs> คือแบบประมาณว่าเฮ้ย เมียผัวไม่มีชู้เยี่ยมในซากิกระโดดข้ามกำแพงมาปุ๊บ ซากิมันน่ากลัวมากเอาจริงอ่ะซากิที่เราเห็นนะมันไม่ค่อยดีอะไรมากนะตัวละครซากิคือแบบตัวละครซากิเป็นตัวละครที่แบบว่ามันก็เก่งอ่ะมันก็เก่งด้านกีฬาอย่างนั้นนะเรียนแต่ว่าด้านอื่นมันไม่เก่งอ่ะมันคล้ายๆตัวของนายเอกยายโง่อ่ะคล้ายๆงั้นเลยอ่ะพละกำลังต่อยตีแหกปากที่อะไรกันซึ่งก็พูดตรงตัวละครนั้นขานแล้วผมสารภาพตรงก็เป็นการจบไปตอนที่3ไม่มีอะไรมากตอนที่4ก็เป็นตอนสอบไอ้นั่นอ่ะคือตอนขอโทษอ่ะนะผมตอนนั้นอ่ะตอนที่4จะเป็นไงต้องรอดูกันนะคือ อันนี้ผมพูดในเชิงสารภาพกันตรงๆเลยว่า คือผมอะเอาตัวผมมันเป็นคนที่ดูแนวฮาเลม comedy โรแมนติกมาเยอะนะเพราะฉะนั้นผมจะชอบเรื่องแบบเนี้ยผมจะไม่ค่อยชอบเรื่อง Kanojo mo Kanojo อะคือแบบมองว่าเป็นเรื่องนี้เป็นธรรมดาไม่แปลกใจเพราะว่าเรื่องที่มันมีเรื่องที่ทำได้ดีกว่านี้เช่นแบบแฝดห้าอย่างเช่น High School DxD เนี่ยคือแฝดห้ามันมีเรื่องของฉาก service หรือแบบ High School DxD มีฉาก service หนักบ้างอะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแฝดห้ามันเล่าเรื่องราวอะไรบ้างอะเรื่องราวตัวละครเรื่องราวการทะเลาะกันเรื่องราวต่างๆที่แฝดห้ามันทำให้อะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่าไงแต่ Kanojo มีอะไรล่ะถ้าดูเอาเพลินๆอะเอาเพลินๆเราดูเราได้เว้ยแต่ถ้าดูอย่างผมเนี่ย มีอะไรอะ มีแต่น่าเบื่อซ้ำซากมุกตลกก็ธรรมดาแหกปากไม่มีอะไรตัวละครก็ทำได้ไม่ดีอะไรแต่คือมันมีแต่เรื่องราวของแบบความเป็นฮาเลมธรรมดาอะไรเฉยคือแบบว่าเป็นอนิเมะที่ดูไม่ต้องดูคิดอะไรมากแต่ว่า ดูแบบคิดเยอะก็แบบมันก็ธรรมดาไปอะใครจะ drop ก็ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่สำหรับผมนะคือถ้าเราไปเทียบกับแนวฮาเลมเช่นแบบโหดีดีเงี้ยโดยดีเฉพาะแบบภาคแรกภาคสองนะแล้วก็แฝดห้าเงี้ยภาคแรกภาคสองเนี่ยดูภาคสองเนี่ยภาคสองพัฒนาจากภาคแรกไปไหนมีเรื่องราวอะไรต่างที่น่าสนใจมากและ Kanojo อ่ะผมมองว่าเป็นแนวฮาเลม comedy โรแมนติกที่ถ้าไปอยู่ในยุคแบบ10 ปีที่แล้วเช่นยุคของ IS ยุคของเด็กอะไรยุคของ ยุคอะไร High School DxD ยุคของแบบอสูรรับใช้ยุคของไอ ยุคอะไรวะ มันมีอีกเรื่องหนึ่งอาจจะจำไม่ได้นะผมเรื่องนั้นก็ประมาณนั้นแหละครับไปอยู่ยุคนั้นจะโอเคกว่านี้นะครับยุคผมนะครับผมก็ตามนั้นแหละคือผมมองว่า Kanojo นั้นเขาโจเป็นเมฮารุ comedy โรแมนติกที่ถ้าดูแบบไม่ต้องคิดเยอะมันดูเอาเพลินๆเก่าๆได้แต่ถ้าดูอย่างผมคือแบบว่ามันเป็นเมที่ธรรมดาแล้วก็น่าเบื่อแล้วก็ เรื่องของมุกว่าดูแบบธรรมดาไปหน่อยถ้ามุกมันก็ตลกได้แหละแต่ว่ามันก็ตลกบางอย่างจริงแล้วก็มันก็ตลกประมาณ 10% นั้นที่เหลือไม่ตลกในความคิดผมแล้วก็เรื่องราวอะไรต่างมันดูซ้ำซากจำเจไปหน่อยในความคิดผมอะคือมันเป็นเรื่องฮาเร็มธรรมดาทั่วไปที่เราสามารถหาได้นะครับผมตอนนั้นแหละโอเคก็จบไปแล้วนะโอเคเรื่องของงานภาพเราพูดถึงเรื่องของงานภาพของคนทำเพลงนิดนึงเรื่องเรางานแอนิเมชันกับ sound ประกอบนิดนึงนะครับผม งานภาพนะผม art director จะเป็นตัวของมาโซมิซาโตะครับผมตัวของเกมเมอร์นะครับผมแล้วก็โกโตบุนโนะฮายุเมะภาคแรกครับผมแล้วก็ตัวของอาเดจิทูชิมามุระแล้วก็อีกเรื่องนึงคือจอมาต่างโลกกับใบวาสาวนักอัญเชิญภาค2นะครับผมโอเคตัวของฝ่ายการตัดต่อนะครับผมจะเป็นตัวของอุชิดะวาตารุกับตัวของนากาชิคาชินะครับผมเจ้าสาวผมเป็นแฝด5ภาคแรกนะครับผมภาคแรกภาค2ด้วยนะครับผมอาเดจิทูชิมามุระแล้วก็จอมาต่างโลกกับใบวาสาวอัญเชิญภาค2นะครับผม character design นะครับผมโตโยกะอากิโกะนะครับผมก็ผลงาน character design เป็นผลงานแรกของเขานะครับผมตอนนั้น charge animation director จะเป็นตัวของโตโยกะอากิโกะนะครับผมอันนี้พูดตรงว่าเขาจะควบ2งานนั่นคือตัวของออกแบบตัวละครกับหัวหน้าฝ่ายแอนิเมชัน charge animation director นะครับผมซึ่งผลงาน charge animation director ของตัวของโตโยกะอากิโกะคืออาราจิทูชิมามุระนะครับผมโอเคตัวของการออกแบบสีเดี๋ยวคือตัวของโออาบูยะระนะครับผมอาบูยะระยูมิครับผมก็ผลงานที่เรารู้จักกันก็คือจูจุ๊บกับคุณพี่สาวนะครับผมตอนนั้นเจ้าสาวของผมเป็นแฝด5ภาคแรกครับผมอาราจิทูชิมามุระแล้วก็จอมมาต่างโลกกับบริวารสาวอัญเชิญนะครับผม ที่ทางการถ่ายภาพนะผมเรื่องราวก่อนการจัดภาพอะไรต่างคือตัวของคิมุระโทชิยะครับผมกับตัวของแบ็คแจ็ค2004แล้วก็ตัวของยูเรกาเซเว่นนะครับผมแบ็คบูเลตแล้วก็ตัวของสุดตำนาน7อัศวิน2ภาคนะครับผมภาคของเอวันนะครับผมตัวของผู้ผลิตแอนิเมชันนะผมแอนิเมชัน production นะผมแอนิเมชัน production แล้วก็เป็นตัวของโอซาวะอิโรชิครับผมตัวของดากาชิคาชิภาค2นะครับผมตามนั้นถ้าเราพูดถึงตัวของงานภาพถ้าเราพูดถึงเทียบกับตัวของแฝด5งานเรื่องนี้พัฒนาขึ้นงานเรื่องนี้เราของ character design งานแอนิเมชันทำได้โอเคขึ้นมัน character design มันสร้างมาให้สามารถแบบ อย่างนี้ได้นะผมตอนนั้นทำได้จริงๆนะเอาตัวว่าใครอยากทำก็ทำนะผมตอนนั้นโอเคเรื่องของ sound ประกอบคนทำเพลงอะไรต่างเรื่องของเพลงเรื่องของอะไรต่างนะผมมาเรื่องของ sound ประกอบก่อนนะผมเรื่องราวของคนทำเพลงนะผมทำเพลง music ทำเพลงประกอบหลักจะมีด้วยกันทั้งหมด3คนนะ ทำ Kanojo mo Kanojo คนทำเพลง sound ประกอบ3คนนะผมคนแรกคืออาโอกิไซกะจากเกิดใหม่เป็นนางร้ายนะผมภาค2นะผมแล้วก็ไซกิโทซิโซทิเกะก็จะเป็นตัวของเกิดใหม่เป็นนางร้าย2ภาคนะอันนี้ทั้ง2ภาคนะกับตัวของไซกินะครับผมทัตสึฮิโกะนะผม2ภาคเลยนะคนต่อไปก็คือ ซากุรามินะผมมิกินะผมกับตัวของเจ้าสาวผมเป็นแฝด5ทั้ง2ภาคนะผมเมจิคาโดบัสกุนะผมแล้วก็โอคาเกะเทโมนิชินะผมสาวตกปลาเนี่ยนะครับผมแล้วก็เกิดใหม่เป็นนางร้ายนะผมทั้ง2ภาคเลยนะแล้วก็ตัวของดานิจิทูชิมามุระนะผมตามนั้นนะครับผม ตัวของ Music Production นะครับผมก็คือตัวของมิชิดะไดซุเกะนะผมก็คือเกิดใหม่เป็นนางร้ายนะครับผมภาค2นะแล้วก็ซีซั่นนี้ล่าสุดจะเป็นตัวของจันทานำพาสู่ต่างโลกนะครับผมส่วนงานดนตรีเป็นตัวของนิชิออนนะครับผมนิชิออนนะกับตัวของความช่วยเหลือด้านดนตรีนะผม music ความช่วยเหลือด้านดนตรีคือ music นะผมช่วยเหลือนะผมงานช่วยเหลือจะเป็นตัวของ มิโคลา Music นะครับผมแล้วตัวของนิชิออนนะครับผมแล้วก็ song director นะครับผมที่ทำเสียงจะเป็นตัวของโมโตยาม่าซาโตชินะครับผมตอนนั้น ซาวประกอบเรื่องนี้เราพูดง่ายๆคือเป็นซาวประกอบที่เรียกว่าเป็นซาวประกอบแนวฮาเร็มทั่วไปที่ซาวประกอบโอเคแล้วก็ไม่ดีไม่แย่แต่ว่าเป็นซาวประกอบที่ไม่ได้น่าจดจำอะไรมากเป็นซาวประกอบที่เข้ากับโทนของอนิเมะเรื่องนั้นดีกว่านะครับผมตามนั้นโอเคส่วนเรื่องราวของเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมมาเพลงเปิดเพลงปิดนิดนึงเพลงเปิดเราชื่อว่าฟุซาเคไนฟุซาทาเคนาไซนะครับผมกับตัวของโดยนะผมเนคีเคอร์กี้ครับผมโทกี้นะครับผมเนลลี่โทกี้นะผมก็ถามว่าเพลงเปิดดีไหมเพลงเปิดผมชอบนะฟังเพลินดีใช้ได้นะผมส่วนเพลงปิดจะเป็นตัวของฟังกี้ฮุกครับผมพิงกี้ฮุกนะครับผมพิงกี้ฮุกพิงกี้ฮุกจะเป็นตัวของโมโมอาซากุระนะครับผมเพลงปิดก็โอเคอันนี้ผมชอบเรื่องของเพลงเปิดปิดเรื่องนี้นะ โอเคสำหรับเรื่องราวของนักพากย์จะมีด้วยกันทั้งหมด5คนนะนักพากย์ก็จะเป็นตัวหลักเลยนาโอยะนะผมก็คือตัวของโอนากิจุนยะนะครับผมแล้วตัวของซากินะผมหัวแดงนะผมซากุระอายเนะแล้วก็ตัวของมินาสะนาอิกะนะผมมากิอาโซมินะผมอาโซมินะส่วนตัวของอีก2ตัวละครที่เหลือตอนนี้ยังไม่โผล่มาเขามีโผล่มาแล้วเช่นตัวของหัวขาวเช่นแบบคิริชิโนะที่เป็นตัวของทาเคฮาชิริเอะริเอะครับผมส่วนตัวของหุ่นเหลือตอนนี้ยังไม่โผล่มานะผมจะเป็นตัวของ โอชิสกิริกาจะเป็นตัวของคนนักพากย์จะเป็นตัวของทาเคทัตสึอายเนะนะครับผมตามนั้นก็เรื่องของนักพากย์ก็ตามมาตรฐานนะผมโดยเฉพาะซากิที่พากย์แหกปากใช้ได้แต่ว่าก็น่ารำคาญนิดหน่อยนะผมตามนั้นโอเคมาเรามาสรุปคะแนนของ Kanojo mo นะ Kanojo นะผมคนไหนก็แฟนสาวนะผม Kanojo no Kanojo เป็นเมะแนวฮาเร็ม comedy โรแมนติกที่ผมมองว่านะสอบตอนแรกเนี่ยมันเป็นอนิเมะที่ถ้าเราดูแบบไม่คิดอะไรมากจะไปดูเรื่องราวความกาวเรื่องราวความฮาเลยกันเรื่องราวของ 3P เรื่องราวของการคบซ้อนเรื่องราวของการตบมุกตลกที่ถ้าเราไปดูไม่ดูคิดอะไรมากเราก็ดูมีความน่าสนใจอยู่แต่สำหรับผมอ่ะผมมองว่า Kanojo mo Kanojo เป็นอนิเมะที่ควรจะอยู่ในยุคเดียวกันกับตัวของ High School Date A Live Infinite Stardust อะไรแบบนี้ที่ควรจะอยู่ในนั้นมากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกแบบว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องแนวธรรมดาที่แนวฮาเร็มในหลายๆปีก่อนในฮาเร็มในซีซั่นมิเตอร์เช่นแฝดห้าเนี่ยมันทำได้ดีกว่ากับเรื่องราวความลึกซึ้งตัวละครเลยตามแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่มีอะไรมากนะผมมันไม่มีอะไรมากนอกจากความเป็นมุกตลกเรื่องราวอะไรต่าง service อะไรต่างที่มันไม่มีอะไรมากจริงมุกตลกก็ซ้ำซากจำเจมุกตลกที่มีแหกปากที่เป็นเดิมผมรู้สึกว่ามันธรรมดาไปหน่อยแล้วก็เรื่องราวของอะไรต่างๆมันดูน่าเบื่อในความคิดผมผมดูเบื่อคือแบบมันดูแบบปล่อยๆผ่านไปแค่นั้นนะผมสุดท้ายนี้ Kanojo นะ Kanojo หน้าสับตอนแรกอะความคิดอะในความคิดหน้าสับตอนแรกคือมันยังไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจมากมันมีเรื่องราวการตบมุกอะไรเรื่องราวครบซ้อนอะไรเฉยๆที่มันมีเนื้อหาลึกซึ้งในอนาคตแน่นอนผมก็ไม่รู้เป็นไงต่อไปนะผมก็โอเคคะแนนที่ผมจะให้ Kanojo mo Kanojo นะผมคนไหนที่แฟนสาวนะผมก็เป็นเมธรรมดานะผมตอนนั้นคือ5คะแนนนะผมหน้าสาวตอนแรกนะ คืออันนี้ผมพูดเลยว่า3ตอนแรกเนี่ยในอนาคตคะแนนอาจจะเปลี่ยนได้ในโน่จากการรีวิวใช่ไหมแต่ที่ผม5 เต็ม 10เพราะว่าผมมองว่า Kanojo no Kanojo ยังเป็นเมที่ ธรรมดาในความคิดผมอะมันยังไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจมากในความคิดผมคือมันเป็นเรื่องราวที่มันแนวฮาเร็มธรรมฮาเร็มโรแมนติกทั่วไปมีแค่เรื่องราวของมุกตลกหรือเรื่องราวอะไรตัวละครที่มันมีแค่น่าสนใจเฉยๆนะผมดังนั้นก็ธรรมดาซ้ำซากจำเจมุกตลกน่าเบื่อแล้วก็น่าเบื่อนะผมตอนนั้นคือแบบว่าไม่เป็นอนิเมะฮาเร็มที่อยู่ในยุค10 ปีก่อนก็น่าจะโอเคนะครับผมตอนนั้นโอเค5 เต็ม 10น่าสัตว์ตอนแรกถามว่าเหมาะสมก็เหมาะสมนะครับผมแต่ถามว่าผม drop ไหมระดับผมว่าผมไม่ drop หรอกแต่ถ้าคนอื่นอะผมไม่รู้เหมือนกันจะ drop ไหมนะผมแล้วแต่คนนะครับผมตามนั้นแหละก็เป็นอนิเมะแนวฮาเร็ม comedy โรแมนติกที่ธรรมดา ให้ผมแนะนำถ้าตอนนี้ผมก็แนะนำให้ดูเรื่องอื่นดีกว่านะผมตอนนั้นนะแนะนำเรื่องฮาเร็มเรื่องอื่นดีกว่าที่มันดีกว่านี้เยอะนะครับผมตอนนั้นโอเค Kanojo mo Kanojo นะ3ตอนแรกผมให้ที่5คะแนนครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์ 2021 เรื่องที่ 4 นะผมกับรายการ 3 ตอนแรกเป็นไงบ้างคะนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วย แล้วก็ขอฝากรายการในช่องผมด้วยนะครับผมอนิเมะเรื่องต่อไปที่หน้าสัตว์ตอนแรกที่เราพูดกันในซีซั่นซัมเมอร์ 2021 จะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอดูกันครับผมโอเคครับสวัสดีก็ตัวไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ